สวัสดี เอฟ ซี สายบุญผู้ใฝ่ในศีลใฝ่ในธรรมนะครับ ที่เข้ามารับชม สำหรับ เช้าวันนี้นะครับก็จะได้พา เอฟ ซี สายบุญทุกท่านได้ชมบรรยากาศ การบิณฑบาตโปรดศรัทธาญาติโยมภายในวัดโนนชาดสามัคคีนะครับ เป็นสถานที่ที่จัดงานจัดงานปริวาสกรรม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมก็ได้จัดเป็นปีที่สองนะครับผม สำหรับปีนี้ก็มีคณะพระสงฆ์นะครับจำนวน เก้าสิบเก้า รูปนะครับสามเณรสองรูปนะครับ ก็ ให้ดูการเตรียมความพร้อมของคณะสงฆ์ก่อนนะครับ เมื่อพร้อมแล้วก็จะได้ ออกไปรับบิณฑบาต ตรงลานข้างนอกนะครับผม ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเมื่อรับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำงานการถ่ายทำคลิปในช่วงต่อๆไปนะครับผม กดแชร์นะครับให้กับ เพื่อนๆญาติๆนะครับได้ รับชมกิจกรรมดีๆของทาง พระพุทธศาสนานะครับที่ทางวัดโนนชาดสามัคคีนะครับ ได้จัดงานปริวาสในปีนี้นะครับให้ ญาติๆได้รับชมกันนะครับผม ช่วงนี้ก็ยังรอเตรียมความพร้อมนะครับ ก็จะพา รับชม บรรยากาศ กันไปก่อนนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับผมกำลังแรงใจที่ ให้การรับชมกันเสมอมาและก็ ให้กำลังใจ กดแชร์ นะครับผม สำหรับช่วงนี้ก็ให้รับชมภาพบรรยากาศ นะครับผม วันนี้คณะศรัทธาก็ได้มาร่วม ในงานเพื่อจะมารอ ใส่บาตรพระสงฆ์หมู่ใหญ่ จำนวนมากนะครับผม ร่วมอนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะครับผมสำหรับกิจกรรมดีๆของทางวัดโนนชาดสามัคคีนะครับผม รับชมเป็นกำลังใจให้กันในทุกๆช่วงนะครับของ การ จัดงานปริวาสนะครับ ก็จะ ได้นำเสนอทุกๆช่วงของกิจกรรมในแต่ละวันนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำวัดนะครับ การออกบิณฑบาตนะครับแล้วก็ภาคบ่ายก็เป็นการประพฤติปฏิบัติแล้วก็ช่วงเย็นก็จะทำวัดนะครับ ช่วงนี้ก็รอความพร้อมนะครับผม รอความพร้อมจากคณะพระสงฆ์ครับผมก็จะให้ ดูว่า คณะศรัทธาญาติโยมมีความศรัทธามีความเลื่อมใสใน ทาง พระพุทธศาสนานะครับ มากน้อยเพียงไหนนะครับในหมู่บ้านนี้และก็ ไม่ใช่แค่เพียง ญาติโยมภายในหมู่บ้านนะครับก็มาจากหลายที่นะครับ มาร่วมทำบุญนะครับช่วงนี้ก็ จำนวนพระสงฆ์ก็ได้ ออกรับบิณฑบาตก็ จะให้รับชมภาพ บรรยากาศร่วมอนุโมทนาสาธุไปด้วยกันนะครับผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับผม